สวัสดีค่ะ ประมาณเจ็ดโมงเช้า อะไรห้อยตรงเตงอยู่เนี่ย บวบ กำลังจะเดินเข้าไปที่สวนอินทผลัม นี่ผักขึ้นช่าย กำลังติดดอก เป็นผสมผสานกันอยู่ในนี้แหละ นี่ก็ ต้นมะเขือเทศ เหลือกินจากจานส้มตำก็มาสาดลงนี่ เป็นไง บรรยากาศดีนะ ตามยามเช้าเนี่ย มะนาวติดลูก ดกมาก มีทั้งลูกแล้วก็ทั้งดอก แซมแซมมา ได้ทุกสิ่งอย่างบรรยากาศ ข้างบ้านด้วยนะคะ น่ารัก อืม ต้นนี้ไม่เคยขาดเลยนะ เอ่อ มะนาวแป้นพิจิตรเนี่ย ติดลูกไม่เคยขาดเลยนะ ชะอม ข้างรั้วบ้าน เป็นสวน ผสมผสานว่างั้นเถอะ มีทุกอย่างมีครบหมด นี่ ใบชะมวง ยอดชะมวงอ่อน ใส่ต้มไก่ ต้มส้มเนี่ย เกี่ยวกับต้มเปรี้ยวต้มส้มเนี่ย ได้ทุกต้มนะคะ ต้มปลาก็เก็บไปใส่ได้ อร่อย มีกลิ่นหอมรสชาติดี แล้วก็นี่ ได้เก็บยอดกิน ตลอดบอกได้เลยไม่ได้โม้ ยอดผักเมฆอ่อนๆ ได้กิน ได้กินตลอด นี่กำลังขึ้นนี่ก็ อะไรล่ะ บ้านข่อยเอิ้นว่าผักไทรแหม เวลาจะพูดนี่มันนึกไม่ออก มะละ มะละ โอ๊ย ค่อยละนายค่อย นี่ ไม่มีเวลาจะกินบอกตรงๆ บวบยาว แต่มันติดตอนหน้าแล้งที่ฝนยังไม่มา มันก็เลยสั้น ปล่อยให้มันแก่ๆไป นี่ก็ต้นผักขี้เหล็กนะ แต่สวรสอาศัยอยู่ อืม ก็ให้อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันไป นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ผักขี้เหล็ก ยอดงามเชียว ไอ้นี่มะม่วงโชคอนันต์ โชคอนันต์ สามฤดูเขาก็เรียก ภาษาอีสานสิเอิ้นง่ายๆ สามฤดู อืม มาถึงเลยสวนอินทผลัม มีทุกอย่าง มะเขือ ติดลูกแล้วนะ อยู่ข้างล่างโน่นโน่น มะเขือเปราะนั่นแหละ เป็นสวนผสมผสาน ตัวนี้หวานมากนะ หวานตั้งแต่ยังเขียวๆอยู่ ต้นนี้ก็ตัวเมียนะคะ แต่ยังไม่ได้แทงจันทร์ นั่งใจเย็นอยู่นี่ ต้นนี้ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่จัมโบ้จริงๆ ได้หลายจันแล้วนะ แต่บอกว่าพอแล้วไม่ต้องออกมาอีก ถ้าจะตัดทิ้งก็เสียดาย นี่ก็ตามมาตั้งหลายจัน นู่น ต้นติดกับต้นยาง ก็ต้นตัวเมียนะคะ ยังไม่ได้แทงจัน ต้นนั้นลูกเรียวยาว ต้นนี้มาแล้วห้าจัน ต้นนี้ก็เกินไป เกินไป นี่ ที่ที่ห่อ กระดาษฟอยล์ขาวๆเนี่ย ต้นนี้แหละ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด ธันวา เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ขออนุญาต วางกล้องแป๊บหนึ่งได้ไหม เนาะ วางตรงไหนดีอ่ะ วางไว้ดินฟ้าอากาศจะทำความเร็ว อึบอึบ ขออนุญาต จะให้ดูช่อนี้อยากให้ดู เนี่ย ที่เขาติด มาก่อนเพื่อนเลยตั้งแต่เดือนธันวาวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาช่อนี้แหละ ได้สองเดือนกว่าแล้วนะคะ ลูกโตแล้ว น่ะดกมาก ที่ร่วงๆเห็นเห็นเนี่ยไม่ใช่ร่วงนะ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ ก็คือ การคัดทิ้ง นู่น กองอยู่นู่นน่าเสียดายมีมากกว่านี้ เก็บไปทิ้งที่อื่นก็มี นี่แหละภาระอินทผลัม ถ้าอยากได้ลูกใหญ่ก็ต้องมาคัดทิ้งเพราะมันดกเกินไป มันอลังการเกินไป นี่ ยี่สิบเจ็ดธันวา เป็นไงคะบรรยากาศเสียงนก ในสวนเนาะ ดีมาก ฉันชอบค่ะ สำหรับช่วงนี้ค่ะ แล้วจะมาอัปเดตใหม่นะคะ ช่องคนรักสวนรักอิสระพาชมสวนของตัวเองค่ะเป็นสวนผสมผสาน ผ่านมาเจอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ